รู้แล้วรวย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมและรายการรู้แล้วรวยนะครับ รายการที่จะทำให้ท่านผู้ชมได้พบกับโอกาสทางธุรกิจ และผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจของ Giffarine ครับ วันนี้แขกรับเชิญคนพิเศษของเรามีเรื่องง่ายๆครับเกี่ยวกับการดูแลผิวพรรณโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของผิวหน้าจะอยู่อย่างไรใช้ชีวิตอย่างไร ให้ห่างไกลจากสิวนะครับ เราจะมาพูดคุยกับแขกรับเชิญคนพิเศษของเราท่านนี้ครับ ผู้บริหารระดับ Paradise คุณณัฐตรีกุศลเพิ่มพูลครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาแหละผมบอกได้เลยว่าจะอยู่ยังไงใช้ชีวิตยังไงให้ห่างไกลจากสิวนะเพราะว่าเรื่องสิวเนี่ยสมัยเป็นเด็กผมได้ยินประโยคนึงสิวเป็นเรื่องธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
นะแต่ถ้าเกิดว่ามันมีมากเกินไปเนี่ยเราก็รู้สึกหงุดหงิดหัวใจนะแค่ส่องกระจกนะท่านผู้ชมเห็นเม็ดเดียวเนี่ย
เม็ดเดียวก็กวนใจแย่แล้วค่ะ
เรารู้สึกแบบโอ้โหมันกวนสายตามากๆเลยทีเดียวฉะนั้นวันนี้คุณณัฐตรีก็มีผลิตภัณฑ์มาเล่าให้เราฟัง
ใช่ค่ะ
แบ่งเป็น2กลุ่มเลย
สองกลุ่มเลย
อะไรบ้างครับ
เป็นผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์สำหรับคนที่มีปัญหาสิวกวนใจนะคะก็คือเป็นกลุ่มสิวกลุ่มเดียวกันละค่ะ
ครับ
แต่ข้อแตกต่างก็คือ
ครับ
ตามงบประมาณของแต่ละท่านเราก็จะมีว่า
อืม
basic นะวัยรุ่นอะไรเงี้ยวัยรุ่นบางคนอาจจะต้องขอสตางค์คุณพ่อคุณแม่อยู่งบประมาณอาจจะ
ครับ
น้อยก็เราก็จะมีชุดวัยรุ่นตอบโจทย์เขานะคะแต่ส่วนบางกลุ่มเนี่ยเขาต้องการอะไรที่แบบเห็นผลได้เร็วมากขึ้น
ครับ ครับ
แล้วก็
อืม
งบประมาณโอเค เราก็มีอีกกลุ่มหนึ่งตอบโจทย์เขาเหมือนกันค่ะ
ครับ ครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าเรื่องสิวเนี่ยวัยรุ่นก็ดีหรือคนที่เป็นวัยทำงานบางคนก็ยังเป็นสิวอยู่เราก็สามารถที่จะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ในสูตรที่คิดว่ามันเหมาะกับตัวเองนะครับ
อือหือ อือหือ
ทีนี้2กลุ่มนี้เนี่ยสาเหตุที่คุณณัฐตรีเลือกมาเนี่ยบางคนบอกว่าที่เลือกมาเพราะว่าชอบใช้เองเห็นผลเอง
อือหือ อือหือ
หรือเป็นเพราะไปแนะนำคนอื่นแล้วเขาได้ผลเป็นยังไงทำไมคุณณัฐตรีถึงเลือก2กลุ่มนี้มา หรือมองเห็นว่าโอ้โหคนเป็นสิวมีจำนวนมากเพราะฉะนั้นเนี่ยการรู้เรื่องเหล่านี้เอาไว้บ้างไม่ใช่เรื่องเสียหาย
หนึ่งเลย นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะไม่ใช่เรื่องเสียหายกับสองก็คือ
ครับ
สภาพอากาศของเมืองไทยเรา
บ้านเราเนาะ
แน่นอนค่ะจะหลีกเลี่ยงปัญหาสิวค่อนข้างยากเพราะหนึ่งร้อนด้วยและที่สำคัญก็คือเราชอบบริโภคอาหารมันอาหารทอดใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับ
พวกนี้ก็จะเป็นตัวที่กระตุ้นทำให้ต่อมไขมันอุดตันแล้วก็ก่อให้เกิดสิวได้ค่ะตรงนี้ก็เป็นความรู้ที่เราจะไปบอกข้อมูลเขาเหมือนกันว่าสาเหตุการเกิดสิวเนี่ยมันเกิดได้หลายอย่างนะแต่ว่าตัวเองคือเวลาจะไปแนะนำสินค้าในกลุ่มพวกนี้นะคะ
อืม ครับ ครับ
สิ่งที่เพิ่มศักยภาพก็คือเรามีตัวช่วยตัวนัดมีตัวช่วยค่ะก็คือเครื่องมือตรวจสภาพผิวหน้าบอมแคมค่ะ
อืม ครับ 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 เพราะฉะนั้นเครื่องตรวจสภาพผิวหน้าคือคุณณัฐตรีเขาซื้อเอาไว้ในช่วงหนึ่งที่กิฟฟารีนนำมาจำหน่ายใช่ไหมครับนี่เวลาเราไปนำเสนอเนี่ยแน่นอนว่าคนฟัง
ใช่ค่ะ อือหือ
ถ้าเราไปเล่าเรื่องสินค้าอย่างเดียวเขาคิดว่าเราอยากจะขายของ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเราตรวจสภาพผิวด้วยและวิเคราะห์ผิวหน้าของเขาด้วยเนี่ยเขาจะรู้สึกได้ความรู้ไปด้วย นะฮะใช่ไหมครับว่าว่าที่แท้มันต้องใช้อย่างนี้นี่เองนะครับ
ใช่ เพราะหลายคนเนี่ยใช้ผิดค่ะหมายความว่าไปเปิดแคตตาล็อกเนี่ยอันนั้นอ่านสรรพคุณตรงนี้ก็ดีตรงนี้ก็ใช่แต่ปรากฏว่าสภาพผิวเขาไม่เหมาะเราก็ให้ความรู้กับเขาตรงนี้ก่อนว่าพอตรวจสภาพผิวแล้วเนี่ยน้องเขามีผิวประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้าที่ตอบโจทย์แล้วก็แก้ไขปัญหาเขาได้ตรงตัวที่สุดเนี่ยน่าจะเหมาะกับตัวไหนค่ะ
ครับ อืม ครับ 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 อืมครับเอาล่ะตัวนี้เป็นชุดสเตซี
ใช่ค่ะ
ชุดนี้ความเด่นของมันคืออะไรฮะ
ความเด่นของมันก็คือลดความมันส่วนเกินได้ดีมากๆค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดความมันมันก่อให้เกิดสิวถ้าความมันมันถูกลดลงสิวมันก็มีโอกาสน้อยลง
ใช่ค่ะ ก็น้อยลงใช่ค่ะ
นอกเหนือจากลดความมันแล้วมีอะไรที่เป็นจุดขายสำคัญของสเตซีครับชุดนี้
จุดขายสำคัญของเขาอีกจุดหนึ่งนั่นก็คือแตกต่างกันนะคะข้อแตกต่างนั่นก็คือระหว่างหลอดสีส้มกับหลอดสีเขียวอ่อนๆนี้นะคะหมายความว่าถ้าเราเกิดสิวแล้วถ้าเราใช้หลอดสีฟ้าแต้มสิวไปนะคะสิวหายเหมือนกันแต่อาจจะทิ้งรอยแดงรอยดำไว้บนใบหน้าได
ครับ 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 อืม ครับ หลอด้สีฟ้านี่ก็คือหลอดขาวฝาสีฟ้านี่ใช่ไหมฮะ
หลอดเล็กๆเนี่ยค่ะ ใช่ค่ะ
นี่เป็น acne cream นะครับเป็นครีมแต้มสิว
ครีมแต้มสิว
เวลาสิวมันเริ่มขึ้นเป็นเม็ดแดงๆๆๆเนี่ยเราก็เอา
ค่ะ
acne cream แต้ม
แต้มไว้
พอแต้มเสร็จยุบมันเหลือ
รอยแดงและก็รอยดำ
รอยแดง รอยดำ
ค่ะ
นะครับพอเราจะจัดการกับรอยแดงรอยดำเรามาใช้ตัวไหนครับ
เราก็จะมีตัว รอยแดงลบรอยแดงกับรอยดำด้วยแต่ว่าข้อแตกต่างระหว่าง2ตัวนี้นะคะคือตัวนี้กับตัวนี้เป็นตัวแต้มสิวเหมือนกันแต่มันจะเด่นกว่าตรงที่ว่าถ้าสิวขึ้นมาเจ็บปุ๊บแต้มปั๊บ
ครับ อืม ครับ
วันรุ่งขึ้นเนี่ย
ยุบเลย
ยุบเลยแล้วก็ไม่ทิ้งรอยแดงและรอยดำไว้ด้วยค่ะอันนี้คือข้อแตกต่าง
ครับ อ๋อ ตัวนี้คือเป็นตัวแต้มและไม่ทิ้งรอย
ใช่ค่ะ
นะครับเวลาเราไปเล่าให้ฟังจุดขายสำคัญของสเตซีก็คือมีการผสมวิตามินซีเสถียร
อือหือ
ใช่ไหมฮะมันก็เลยช่วยในการ
ลดการอักเสบของสิวได้ดี
ลดการอักเสบของสิวได้ดี
ค่ะ
นะครับทั้งหมดที่เราเล่ามาเนี่ย ฟังก์ชันการใช้งานขั้นตอนการใช้งานเป็นยังไง ทันทีสมมุติว่าเป็นสิวเริ่มจากล้างหน้าก่อน
ค่ะ ถูกต้องต้องเริ่มจากล้างหน้าก่อนนะคะเราก็จะมีตัว
ครับ
Product ก็คือโฟมล้างหน้าค่ะเป็นเซตวัยรุ่นกับเซตไอดอลอยู่ที่ว่าความมันของผิวหน้าเขามันมากหรือมันน้อยถ้ามันปกติทั่วๆไปก็ใช้โฟมชุดนี้ได้เลยแต่ถ้ามันจัดๆจริงๆเนี่ยก็แนะนำให้มาใช้ไอดอลสเตซีดีกว่า
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ อ่าขึ้นอยู่กับมันปกติหรือมันเป็นพิเศษนะถ้ามันปกติก็มาที่ชุด
ค่ะ มันใช่ ใช่ค่ะ
โฟมล้างหน้าของวัยรุ่นแต่ถ้ามันเป็นพิเศษก็มาที่
พิเศษก็ต้องไอดอล
ไอดอลเลย
ใช่ค่ะ
จบจากโฟมล้างหน้าแล้ว
แต่ จบจากโฟมแล้วยังไม่พอนะคะเราใช้โฟมแล้วเนี่ยวิธีการในการที่เราทำความสะอาดหน้านั่นก็มีผล
ครับ ครับ
ผิวเราเป็นสิวแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
เราก็อย่าไปกระตุ้นมันอีก
อย่าไปแตะอย่าไปจับอย่าไปบีบ
ใช่ วิธีการใช้โฟมเนี่ยเราก็ควรที่จะวนเบาๆบริเวณที่เป็นสิว
ครับ
นั่นก็คือเป็นตัวช่วยให้สิวเนี่ยหายเร็วขึ้นในขณะที่เนื้อโฟมเนี่ยจะเข้าไปทำการเขาเรียกว่ารักษาแล้วก็กำจัดเชื้อแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดสิวค่ะ
ครับ ครับ
ตรงนั้นก็เป็นตัวช่วยเราอย่างหนึ่งด้วยอย่าไปถูแรงๆบางคนบอกว่าทำไมใช้แล้วไม่หาย ตรงนี้ก็มีส่วนสำคัญเพราะเนื่องจากว่า ละเลงเลยไม่มีการเขาเรียกว่าน้ำหนักมือค่ะเยอะเกินไปอันนั้นก็เป็นตัวกระตุ้นให้เกิดสิวใหม่ขึ้นมาได้เช่นกันค่ะ
อืม ครับ ครับนอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับเราล้างหน้ามีเทคนิคคือหลายคนล้างหน้าถู
ถูอย่างเดียว
แต่จริงๆแล้วต้องบอกว่าสัมผัสแล้วก็เอานิ้วเกลี่ยวนเบาๆนะครับ
ค่ะเกลี่ยๆบนเบาๆ
และการเช็ดหน้าสำหรับคนที่เป็นสิวเนี่ยคำว่าเช็ดเนี่ยครับมันเป็นคำที่เราได้ยินมาตั้งแต่เด็กแต่เขาบอกว่าเอาเข้าจริงๆแล้วเวลาหน้าสะอาดล้างเสร็จแล้วเปียกเนี่ยเขาใช้คำว่าซับหน้า
อือหือ
ใช่ไหมคือเอาผ้าขนหนูซับหน้าอีกทีไม่ใช่เช็ดปืดปาดปืดปาดอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าการเช็ดเนี่ยเป็นการกระตุ้นเป็นการเขาเรียกว่าเสียดสี
อืม ครับ
ทำให้เกิดสิวได้ง่ายขึ้นได้ด้วยตรงนี้ก็คือข้อควรระวังที่จะต้องระวัง
อืม ครับ พอเราล้างหน้าเสร็จอะไรต่อฮะทีนี้
ตามมาด้วยขั้นตอนต่อไปนั่นก็คือเราก็ดูถ้ามันมากหรือว่ามันเป็นพิเศษแน่นอนค่ะสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือตัวนี้นะคะคือ
ครับ
Idol Stacy 50 เป็นเหมือนกับโทนเนอร์
ครับ โทนเนอร์เช็ดทั่วหน้าอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะ เช็ดอีกทีหนึ่งเพื่อเพิ่มการรักษาในการฆ่าเขาเรียกว่าฆ่าแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดสิวและก็ยังลดมัน
ครับ ครับ
ได้อีกขั้นตอนหนึ่งด้วย
อ่า
และข้อสำคัญก็คือรูขุมขนของคนที่เป็นสิวสังเกตใช่ไหมคะอาจารย์จะกว้างแต่พอเราใช้ชุดโทนเนอร์เข้าไปด้วยเนี่ยซึ่งเป็นชุดที่เหมาะกับคนเป็นสิวเลยก็จะทำให้สิวหายยุบตัวเร็วแล้วก็
ครับ อืม ครับ
รูขุมขนที่เคยกว้างก็เขาเรียกว่าเล็กลง
อ่า
ค่ะ
ครับท่านผู้ชมจะสังเกตว่ากลไกคือการทำความสะอาดผิวการใช้โทนเนอร์
ค่ะ
แล้วก็การใช้ผลิตภัณฑ์ที่ควบคุมความมันหรือลดความมันบนใบหน้าแล้วก็ใช้ตัวที่เป็นรักษาสิวแต้มสิวต่างๆนั่นเองนะครับเดี๋ยวในช่วงต่อไปเราจะมาดูกันนะครับว่าแล้วเราจะนำเสนออย่างไรไปเล่าเรื่องยังไงพูดยังไงให้คนที่เป็นผู้บริโภคหรือผู้มุ่งหวังของเราเกิดความมั่นใจและอยากจะใช้ผลิตภัณฑ์
รักษาสิวใช่ค่ะ ค่ะ
Giffarine ช่วงหน้าติดตามกันต่อครับ